อยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีให้มีแต่ความสุขความเจริญเฮ็ดเพียงตีนไก่ขึ้นเพียงตาให้โยโย่ยิงยิงให้มีเงินแสนเงินล้านเด้อลูกเต้าสู่คน
หนึ่งน้ำประมาณสองแก่สังคม
สำนักงานธกสจังหวัดขอนแก่นจัดกิจกรรมเพื่อสังคมสุดยิ่งใหญ่ในงานวันครบรอบการสถาปนาธนาคารปีที่ สี่สิบเก้า ย่างสู่ปีที่ ห้าสิบ ครับ โดยท่านผอ.ธนุโตสัจจาครับผู้อำนวยการสำนักงานธกสจังหวัดขอนแก่นเปิดเผยว่าวันที่ สอง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะครับ เป็นวันที่ธนาคารได้ก่อตั้งมาเป็นเวลาถึง สี่สิบเก้า ปีแล้วครับ ธนาคารจึงจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมคือการบริจาคโลหิต เก้า ล้านหยดทดแทนคุณแผ่นดินครับ และวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมเด้อเน้นในเชิงสร้างสรรค์สังคมและสนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชนซึ่งเป็นการร่วมมือร่วมใจของเกษตรกรลูกค้าธกสครับทั้งราชการครูนักเรียนและประชาชนครับ และการบริจาคโลหิต เก้า ล้านหยดทดแทนคุณแผ่นดินเด้อสำนักงานธกสจังหวัดขอนแก่นได้ร่วมกับคลังเลือดกลางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับรับบริจาคโลหิตจากเกษตรกรสมาชิกธกสพนักงานธกสและประชาชนทั่วไปครับ ในงานยังมีการมอบเกียรติบัตรให้แก่เกษตรกรลูกค้าของธนาคารที่ทำคุณประโยชน์และซอยเหลืองานธนาคารมาโดยดีตลอดครับทั้งเบิด สามสิบ สาขาจำนวน สามสิบ รายเด้อครับเด้อ และยังมีการมอบเกียรติบัตรให้แก่โรงเรียนธนาคารที่ผ่านการประกวดในระดับจังหวัดพร้อมครับมีดังนี้เด้อรางวัลชนะเลิศประเภทระดับชั้นมัธยมศึกษาได้แก่โรงเรียนบ้านฝางวิทยาอำเภอกระนวนครับ รางวัลชนะเลิศประเภทระดับประถมเด้อได้แก่ชุมชนบ้านชนบทอำเภอชนบทครับ ท่านผอ.ธนูยังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า ธนาคารนี้พร้อมส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมเพื่อสังคม เพื่อสอดรับกับวิสัยทัศน์ของธนาคารที่สิเป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่ทันสมัย มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรและประชาชนให้ดีขึ้นไปและยั่งยืนครับ